สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ นี่ได้
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว <laughs> กับ
ครับ อืม
ส้มเนื้อ
ส้มเนื้อ
ส้มเนื้อฟังพี่สุกเด้อให้เด็กน้อยฟังพี่
ดิบ
ดิบเดี๋ยวพ่อสิกินดิบเอา
ให้คุณพ่อ
เอาเลยบัดนี้ลุย
แซ่บๆกัน
นี่
อืม
ครับ
ผักกับ ผักขะแยงผัก
น่ากินมากเลย
สลัด แล้วก็มะเขือ เขือม่วง
อืม
มาครับแซ่บๆร่วมกันบัดนี้
อืม อร่อยมาก
อืม
เออไม่ถึง
มะเขือ
ถึงนะ
ถึงอยู่นิดนึง
อืม ตำบักถั่วก็แซ่บ
เนี่ย
อืม
อืมส้มเนื้อ ห่อละซาว ได้หลายบ่ยังหลายนะ
หลายเลย
คุ้มเลย อืม
เผ็ดจริง
เผ็ดนะเผ็ดก็กินน้ำเลยลูก
เอาชิมตำถั่ว
อืม
ใช่
ตำถั่ว มันบ่เผ็ดบ่แซ่บเลย มันต้องเผ็ด
เผ็ดแต่ว่าอร่อยนะ
อืม ตรงนี้เผื่อห่อบักใหญ่เลย
โอ้
อืม
คุ้มค่าเลย
คุ้มค่ากับราคา
อืม
หรือว่าจะห่อหลายๆชั้น จะได้มันนิดเดียว
อืม
จะได้เยอะอยู่
บางเจ้า ห่อแต่ใบตอง
เอามาหลอก
อืม
อืม โอ้ย
ไม่ใส่อย่างเดียวนะ อยาก
ใส่เลยหิว
อืม จำน้ำมันก็ได้เฟอ
แล้วจำเหรอ เอามองไม่เห็น
เห็นปะ
ไม่เห็น
อืม
เผือกคอด
ใหญ่ออก ส้มเนื้อน่ะใหญ่ออก
อ๋อ
หืมว่าไงอ่ะอืม
เอาออกจั่งแนมเห็น
มาทางพี่อืมเห็นปะ
บ่ อั่น เอาห่อใบตองน่ะแหม เออเอาออกสองอัน
อืม เออเห็นบ่พวกกันบ่นี่
เห็นแล้ว
เออน่ะ
เออเปิดทาง
ลุย
กินบ่ได้ก็นั่งเฝ้าเด้อค่ะแม่
นิ่มนั่งเฝ้า บ่ได้กินดมกินก็เอา <laughs> หอม
มันมักส้มงัวนี่มากเลยแซ่บ
แซ่บคือแม่นวลเฮ็ดบ่
คือเลย
แม่นบ่
แซ่บดี
อาจสิบ่คือปานใด แต่ก็แซ่บ เพราะอยากกินฉันอยากกินปิ้งเตาถ่าน
เมียบ้านจั่งกิน
เอาไปปิ้งเตาถ่านก็หอมเนี่ย หอมห่วยๆแล้ว
อืม
อืม
มันสุกแล้วมันเปรี้ยววะ
อืม
เปรี้ยววะ
ส้มอยู่
อืม มันอยากสมจักหน่อยบ่มันสุก
กินดิบพอดี
อืม
กินดิบแซ่บ
ดิบกำลังพอดีเด้อ
ถ้ากินปิ้งก็คือเฮ็ดมื้อนี้ปิ้งมื้อนี้อะสิแซ่บ
แม่น แต่ว่าห่อใหญ่คุ้มอีหลีป่ะ
คุ้ม
คุ้มแท้ๆ
โชยอะเฟรมห่อใหญ่ว่ะ
หึ
อืม
แบบโชย เนี่ย
พูดน่ะ
โอ้โห
ห่ออ้วนเลย
ห่อใหญ่ใหญ่
อ้วนๆเลย นี่ บ่ ไง
อันเริ่มเชื่อมเลย
คุ้มค่า เหมาร้านเพิ่นมาเลย
เมาได้เลยป่ะ
<laughs> อืม
ถ้าซื้อมากี่อันนะ
จักอันน่ะแม่ซื้อมาเลย
แม่เป็นคนซื้อมาซื้อสองร้อย
อืม
ได้หก
อืม
ได้สิบสองอัน
บุญ
โอ้
สามห่อห้าสิบบาท
ลดราคาอีกต่างหากเลย ห่อละยี่สิบแต่สามห่อห้าสิบบาท
อืม
มันก็กินผักเยอะๆเลย
อืมกินผักก็เยอะ
กินได้ลูก
น่าใส่ผักหน่อยแก้เผ็ด
เส้นผม
จับออกลูก
หรือไม่ก็เส้นอะไร
อืม ขอบดเหรอ
นี่
ยกเอา
ยกเอาเลย
อืม
อืม
อืมไปยังไง
พวกกล้ากินเป็นว่ามะเขือม่วง
โห
กินเป็นว่าลูก
กินดูอร่อย
มะเขือม่วงเนาะ
แต่ข้ามะเขืออะไร
ลองกินดูก็ล่ะ
ต้องการมันนิดหน่อย
จืด
แม่มันไม่มีรสชาติลูก นี่เป็นกับกินแตงกวา
เออนั่นแหละ
กินแครอทไอ้กินแครอท
อร่อยไหม
เราแข็งนิดนึง
อืม
อยู่ต่อ อืม อ่ะพี่นอนเจาะ
พี่แอมรู้ได้ไงอ่ะ
บลู
อืม
อ๋อ
อาจจะไปเจอหนอนนะ
แต่ไม่เผ็ดถึงขั้นแบบน้ำตาไหล
อืมไม่ทำแม่ไม่ทำเผ็ดขนาดนั้นหรอก อืม
ผักใกล้หมดละ
อืม
คมบ่ตอนนั้น
บ่เลย
อืม ขม
มื้อนี้บ่ขม มันเป็นบางมื้อเนาะ สลัดอีหลีเด้อ บางมื้อ
ปลาหมึกขม
ขม
ยำสลัดบ่ขมมากินแซ่บ
อืม มันติดใจแบบเขือม่วงอะโฟกัส แล้วมันแซ่บ
อืม
มันบ่คือบักเขือไอ้พวก
ฟังเฟรมผักเบิดแล้วปะ
เขือคืน มันบ่คืน
สงสัยมื้อนี้แซ่บแรง ห่วย เอาหลุดมือ
<laughs>
ยังเหลืออยู่เด้อนี่นึกว่าเบิดละฟังเพิ่น
เข้ากันนะ
ครับเข้ากัน
หืมนี่เดียว ขะแยง
ฉ่ำน้ำ
ก็มันอร่อยอะ
อืมเผ็ด
อืมแซ่บยังแซ่บทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดยังแซ่บเดี๋ยว เอาอยู่บนเนี่ยโฟกัส ได้พอแล้วอืมเพียมพอแล้วบ่
เออเออละ
เอาน่ะ อืดแล้วบ่มันนี่น่ะ อืม ก็ผสมกันเลยได้ล่ะ มันสุกมาแซ่บอยู่อืม
แม่นบ่
สำหรับพ่อพอดีเลย
มันพอดีเลย อืมตำบักถั่วเกลี้ยงเลย
อืมแซ่บแซ่บตำบักถั่ว
พ่อกินคำใหญ่มากเลย
อืม
ทั้งหิวทั้งอร่อย
ทำยังไงแซ่บอืมเผ็ดแห้งบ่เอาเติมน้ำอิ่มแล้วเด้ออ่านอิ่มแล้วเฟรมอิ่มแล้วบ่
พอละทำน่ะ
อืม โอ้แซ่บอีหลีสะออนส้มมันไงเดี๋ยวไปแกะกินที่หลังบ้ามื้อนี้อิ่มแล้วก็สิพากันไปเด้อมื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องโฟกัสกับไอ้เฟรมนำเด้อกับพ่อนิดมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ